โอเคครับผมก็ใครเห็นผมสู้กับสไปเดอร์แมนข้างหลังผมแล้วนะครับผมอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และกด subscribe แล้วก็ไปดูกันเลยครับผมโอเคผมก็กำลังจะเข้าไปแล้วนะครับสาม โอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ยโอ้ย โอเค โอเคลุงวิทย์โอ้เฟอร์นิเจอร์เพียบเลยเนี่ยลุงวิทย์ไปไหนวะเนี่ยอ้าย เฮ้ยโอเค อืมยังไม่หิวอะไรเลยอ่ะ นั่งพักก่อนสะอึนสะอึนอยู่ เฮ้ยเฮ้ยนี่มันสนามประลองนี่หว่าไม่ได้มาที่นี่นานเลยโอ้โห ลุงวิทย์นี่ก็ จัดให้ซะดีเลยนะเนี่ยโอเค เอาแล้วโอ้โห ลุงวิทย์นี่ดีหมดเลยนะขาดอย่างเดียวคือชักโครกนะเนี่ย เออโอเคโอเคอาบน้ำก่อนก็ได้ อ๋อโอเค เป็นอะไรที่ฟินเลยนะ เออโอเค โอเค เฮ้ยเอ้าฝนตกเหรอเนี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย โหนี่มันสไปเดอร์แมนโอ้โห อะไรวะเนี่ยมันไม่ใช่สไปเดอร์แมนมันคือแมงมุมนะฮะโอเคก็เอาเป็นว่าสวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมดีมนะครับผมแล้วก็หรือไอ้แคะตัวเดิมนั่นเองนะผมก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเปิด ลัคกี้ บ็อก นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมาสู้กับไอ้แมงมุมเป็นล้านตัวนี้นะครับผมอ๋อโอเค ก็เราไปดู วี ไอ พี กันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมโอเค วี ไอ พี ของเรานะครับผมก็จะมีพีเต้เอ็กซ์ไฟเยอร์นั่นเองนะครับผมคนที่สองก็จะเป็นพี่แชมป์ เค อาร์ เค นะครับคนที่สามนะครับก็จะเป็นพี่เวฟ วี วี เอฟ เวฟคุงนั่นเองนะครับผมคนที่สี่ก็จะเป็นพี่กาลินหนึ่งสี่หนึ่งสองนะครับผมคนที่ห้าก็จะเป็นอ่าพี่นนท์ยูไดนะครับผมแล้วก็คนที่หกหรือคนสุดท้ายนั่นก็คือ พี่บี้เดอะสกานั่นเองนะครับนะโอเคก็ใครอยากเห็นผมสู้กับอ่าเจ้าแมงมุมแล้วก็อย่าลืมที่จะกระทืบไลค์เลยแล้วกันนะครับผมโอเคให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะครับนะโอเคเดี๋ยวผมขอปรับให้มันเป็น ให้หายฝนตกก่อนกันแล้วกันเนาะโอเค ดูข้างนอกสิอ่าสว่างจัดจัดแจ้งเลยนะครับ ลัคกี้บ็อกของเราก็จะมีอ่า Fat ลัคกี้บ็อกนั่นเองแล้วก็ ลัคกี้บ็อกธรรมดานะครับแล้วก็ Bear ลัคกี้บ็อกแล้วก็ Astral ลัคกี้บ็อกนั่นเองนะครับแล้วก็ Pink ลัคกี้บ็อกแล้วก็ ลัคกี้บ็อกฟอร์จูเนียนะครับผมแล้วก็อ่า ลัคกี้บ็อก Dark แล้วก็ Spiral ลัคกี้บ็อกแล้วก็ Diamond ลัคกี้บ็อกนั่นเองนะครับผมนะส่วนอุปกรณ์เสริมนั่นก็คือ Diamond Pickaxe นั่นเองนะครับผมแล้วก็เนื้อหมูนะครับโอเคชึบโอเคเดี๋ยวผมขอเอา อันที่ไม่ใช้ก่อนแล้วกันอ่ะสองอันนี้เราจะใช้ไว้ที่หลังแล้วกันเนาะเอ้ยไม่เอาไม่เอา เราจะใช้สองอันนี้ไว้ที่หลังอ่าโอเคสองอันนี้รู้สึกว่ามันจะถ้าที่ผมเปิดมารู้สึกโอเคสุดแล้วนะครับโอเคมาเรามาเปิด ลัคกี้บ็อกกันเลยนะครับผมโอเค ก็ไม่ได้อ่าห่างหายกันไปนานกับ อ่า เปิดการเปิด ลัคกี้บล็อก แบบนี้เนาะ ก็ขออภัยกันจริงๆนะครับ โอเค เราเปิด ลัคกี้บล็อก เริ่มจาก ลัคกี้บล็อก ธรรมดาเลยแล้วกันเนาะ อืม นี่เป็นหาย หายตัวได้ อันนี้เป็น speed speed แล้วก็ no effect โอเค เดี๋ยวเอาไว้ปา เอาแบบ เอาเป็นว่าเคลียร์โพ อ่า เคลียร์ยาให้หมดแล้วกันเนาะ คือประมาณแบบว่าเราอาจจะมียาพิษอะไรเงี้ย เราก็สามารถปาแล้วก็เคลียร์ได้นะครับ โอเค พี่ขอกิน speed แล้วก็ เอ้ย ปา speed มา โอเค ปึ๊บ โอ้โห แมว ผมไม่รักสัตว์ครับนะ เออ เฮ้ย อะไรอะ what what โอ้โห อะไรวะเนี่ย มินิ มันเป็นมินิ โอ้โห ก็น่ารักอยู่นะ แต่ข้าไม่ต้องการไงฮัม เฮ้ย สเปเรียลอะไรเนี่ย สเปเรียลซอนนะครับผม เอามาบวกมันเป็นร้อยใช่ไหม อ่า โอเค เอามาเลยแล้วกันเนาะ อันนี้ยิงได้เปล่าอ่ะ ยิงไม่ได้ต้องมีลูกธนูเนาะ โอเค ชึบ ชึบ โอเค ปาบ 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 อ่ะ เดี๋ยวปาบ ปาบ ปาบ เอ้ย เอ้ย โอเค อย่างนี้แล้วกัน ชึบ สเปเรียลต่อเลย เอ้ย เอ้ย อันนี้โหด อันนี้โหดนะครับ นะ เออ ปลาทีนี้มีกระจาย ผมบอกเลยนะครับนะ โอเค เฮ้ย มืดอย่างนี้ มันมืดจัง เออ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นทำไมผมโดนขัง อะไรกันเนี่ย ทำไมผม ผมหน้ามืด นี่แหละ เคลียร์เอฟเฟกต์ซะ เอ้ย เคลียร์ยังหายอีกเหรอ อะไรเนี่ย ต้องตายแล้วเกิดใหม่ใช่ไหม ได้ ฮึดจึ๊บ อ่า โอเค โอ้โห ผมอยู่ในมืดๆอย่างนี้ ปาดโช โอเค ชึบ โอ้ ฮึดจึ๊บ ไหวพริบดีจ้า โอเค โอเค เปิดมา แล้วก็หลบ โอ้ ลัคกี้บล็อกนี้รู้สึกค้างง่ายมาก โอเค ต่อไปเราจะใช้ ลัคกี้บล็อก diamond นะครับผม อันนี้ ว้าว สเปเรียล ทั้งนั้น ข้องใจมากในนี้มันมีอะไร อ๋อ มันมืดหมดเลยนะ ผมก็คิดไปไกลว่า เออ มันมีอะไรแน่เลยนะ สุดท้ายก็ไม่ใช่นะ อืม สเปเรียล เอา สเปเรียล ให้หมดก่อนแล้วกันนะครับ อีกแล้ว โอเค รอบนี้ไม่ได้แดกกูหรอกนะ มันเป็น อ๋อ เป็น candy ครับ กินแล้วมันจะเพิ่มความไวนะครับท่านผู้ชม โอเค นะครับ จัดไป นี่แหละ ไม่ได้เจอบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แบบนี้มานานนะ เดี๋ยวลงมา ต้องมีของดีๆอย่างนี้ อ้าว ไม่ลง ลำนี้ ต้องลงนะ โอ้ เราได้ขนมมาครับผม มันเป็นช็อกโกแลตนะครับ กินแล้วมันจะทำให้เราไวขึ้นนะครับ นะ จะติดสถานะวิ่งไวทันทีนะครับผม อันนี้ Red Dragon อีหยังวะ โอ้ ลบสิบ อ่า ลบสิบ ถ้าลบสิบอย่างนี้ พี่ก็จะทำการแบบนี้ครับผม วิธีเกียนแบบถูกต้อง อะจึก เปิดมา อ้าว เฮ้ย จิบก่ายแล้ว มันเป็น Red Dragon Dungeon นะผม นั่นก็คือ อ่า มังกรสีแดงนะครับผม เป็นดัน เป็นเหมืองนะครับ เฮ้ย มีแมวออกมาด้วย อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันดีกว่าท่านผู้ชม เอ๊ะ ตึงตึงโอ้โหดูรู้สึกว่าน่ากลัวมากเลยนะครับเฮ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย ห้ามเหยียบห้ามเหยียบนะครับ โอ้โหเสียงซอมบี้ไง เปิดมา เฮ้ยจึ๊บเฮ้ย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  เปิดอันต่อมาโหมันเป็นเกมเลยนี่หว่าจึ๊บเออไม่เออ ฮึดฮึดโอเค เอาทางนี้ก็มีฮึดจึ๊บปุ๊บอืมโอเค ยังไหวอยู่ โอ้ ฮึดจึ๊บฮึดจึ๊บโอเค ฮึดจึ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห ทองโอ้ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเปิดเชื่อเลยอย่าเปิดมันจะเกิดอันตรายต่อตัวเราได้นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไง โอเค บอกได้คำเดียวนะครับว่า ไม่ได้แดกกูหรอก แต่กูก็จะทำ อ๋อ โอเคเราชุบทันนะครับอุ้ยของดี ของดีอย่างนี้โอ้โห โอ้ดีต่อใจมาก <laughs> ของเต็มแล้วไม่เอาอะไรแล้วกัน หมั่นไส้อ่ะเออคือผมหมั่นไส้อ่ะนะเพราะฉะนั้นนะก็ ไป โดมิโนหนีเลยวู้ เอ โอ้ เกิดอะไรขึ้นมั่งข้างหลังเนี่ย โอ้โอ้ โอ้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  งับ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 เข้ามา เบิ้ลทอง เอ้ยไม่ต้องงับก็ได้เอาเก็บไว้ก่อน โอเค จ้าเอ๋ข้างบนโอ้ฝนตกบ่อยจังอืมงงใจ โอเคสว่างขึ้นเยอะเลย เอ้ยเสียงซอมบี้มันเยอะจังวะ เออ ตบดาวแดนให้หมดเลยพวกนี้เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเค โอ้ no โอ้ค้างเลยเออไม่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 เออเออเอออย่านะ ปิดปิด พอผมปิดนั่นแหละ มันก็หายไปด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเข้าไปเสกใหม่นะครับ โอเค <gasps> ได้รองเท้ามาเยี่ยมโอเคโอ้ โอเค อันนี้อันเป็น unbreaking เหรอ unbreaking อืม speed runner อ่ะโอเคเอาก็ได้ มันจะได้เปิดไวหน่อยอันนี้น่าจะเป็นอ่า ลัคกี้โอไม่เอาอ่ะมันมันไม่ใช่แบบมันมันไม่ได้ดีอ่ะนะครับนะโอเคเราบวก ลัคกี้ บล็อกดีกว่านะครับ ผมอยากบวกอันนี้มากเลย โอเค อ่าโดยใช้อันนี้แล้วกันเนาะมันหกสิบเองเหรออ่าร้อยหนึ่งต้องแบบนี้นะครับ เออแค่นี้พอละไม่บวกอะไรเพิ่มละขี้เกียจนะครับ เราเอาของแค่นี้ก็พอนะครับรู้จักพอบ้างนะเออ โอเค อืมสองสามสี่โอเคก็ ใครยังไม่ได้ไปดู story ผมนะ story สายกันไปก็ไปดูกันได้นะครับนะ ก็ ทุ่มเทมากนะกับไอ้เรื่องเนี้ยนะโอเคอันนี้ก็จะเป็นอะไรสักอย่างไงแหละครับ telescope อ๋อ มันน่าจะเอาไว้ตีนะ ใช่ใช่ผมเดาว่าอย่างนั้น ยายาอีหยังวะ Ultimate Tank อ๋อแจ่มเลยอันนี้ผมชอบ เฮ้ย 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 เฮ้ยโอเคเก็บไป เปิดมา โอ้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  เอาไปกิน นี่แน่นี่แน่โอ้โห โห โอ พี ไปไหนเนี่ยฮะ ใครอยากได้กอดเจ้ามากเลย สู้กับข้าหน่อยนี่ไงเอาไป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  เอาไปเอาไปเอาไปโอ้โห แรงมากแรงมากแรงมาก โอ้โห อะไรวะเนี่ย นี่ไงเอาไปกินเอาไปกินเอาไปซะโอ้โหโหดไปไหนวะเนี่ย โนนะ อืออือ โอ้โหคนละชั้นเลยอ่ะ หนีก่อนหนีก่อน เราต้องใช้ไงดี เราไม่มีท่าโอ้โห คำเดียวรู้เรื่อง อึ๊บ มันวิ่งไวมากอ่ะ โอ้โหจบ <laughs> หนีก่อน หรือเราต้องใช้ Ultimate Tank จริงวะ โนอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาไม่ นี่ไง ไม่ได้แดกกูหรอกโอ้โห มันฉลาดจังวะ ลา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  โอ้โหกะจะล่อให้มันล่วงสักหน่อยมา Ultimate Tank ละ โอ้โหอย่าเพิ่งมาสิวางยาไม่ทันโถ เออ ฮึจุ๊บมาเออ โอ้โห เออจัดการซะ ขอบใจมาก โอ้โห อะไรวะเนี่ยโหดไปไหนเนี่ย โอเค พยายามรีบเปิดลัคกี้บ็อกให้หมด มันโอ้โหมันบีบเราเรื่อยๆเลยวะเฮ้ย เราต้องรีบวิ่งไปทางนู้น รีบวิ่งไปใน dungeon โอเค โอเค เราพ้นจากมันแล้ว โอ้ แต่ก็ไม่พ้นจากอันสี่ คำเดียวเลยว่าตายโอ้โห ไอ้โง่เจ้ามันอ้าว ด่าคนอื่นไม่ดูตัวเองเลย จบครับ <laughs> โอเค ก็เป็นแบร์ลัคกี้บ็อกนะครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหอยากได้อะไรที่มัน โอ พี กว่านี้นะนายนะ อืมโอ้โหกูไปฆ่าแม่งด้วยชิบหายแล้ว เอานี่ออกได้ไหมผมไม่ชอบอะไรมากเลย speed อย่างเงี้ย มันรำคาญตานะเออโอ้โห ชุลมุนจังวะเฮ้ยเออ โอเค เฮ้ย อืม อืมอืมอืมโอ้โห อะไรวะเนี่ย what the โอ้โห อือหือสองกระทงครับผมนั่นแหละครับ จี จี ดูดโอเคไม่ต้องพิมพ์แล้ว เฮ้ยเหนื่อยใจ นะเราไปเปิดข้างล่างบ้างดีกว่าสเปเรียลมันน่าจะมีอะไรดีบ้างสิ โอ้โหปิดเลยปิด ปิดนั่นแหละ โอเค เอออะไรวะเนี่ย ถึง อ่าสนามนี้ยังโล่งอยู่เดี๋ยวผมค่อยไปเสกเพิ่มเอาแล้วกันเนาะ sweet อะไร sweet strawberry milkshake มันเป็นยาติดสถานะอะไรเอ่ย โอ้นิดเดียวเองเหรอโอเคช่างมันโอเคแล้วเหลือตัวเต็งของเราแล้วนะครับอ๋อยังเหลืออีกยังเหลืออีกยังเหลืออีกไม่กี่อันนะครับนะ โอเคยังเหลืออีกสามสี่อันเนาะโอเค นี่มันคืออะไรวะโคตรข้องใจเนี่ยอ่ะทิ้งทิ้งไปนะครับ โอเค ต้องมีของดีๆบ้างเซ่เฮ้ย โอ้โห อันสุดท้ายของเวลี่เวลี่โอ้โหอันนี้เลยครับแฟลลัคกี้บ็อกนี่ไง นี่ไง โอ พี ป่ะล่ะ อันนี้ไงต้องกันต้องการกางเกงอย่างนี้ นี่แหละครับนะ ว้าว อะไรเนี่ย ชึบ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ไม่แพะ อะไรก็ไม่รู้ โอเคแล้วเหลือฟอร์จูเนียแล้ว นี่ไงของดีๆทั้งนั้นครับท่านผู้ชมผมบอกเลย ชึบชึบว้าว งอ ลุงนี้เรามาเปิดอันนี้ดีกว่าเนาะท่านผู้ชมอืม โอเคนี่บ้องข้าวหลามเพียบเลยนะครับ นี่ไงอ้อหอไม่ต้องมีเกาะก็เฟียวได้อันเนี้ยอ้อหอ อันนี้ very very โหดนะครับ โอเค อาหารเก็บไว้ก่อน อ่ามีอะไรอีกไหม หมดแล้วเหรอโอเค ชึบ อู้อู้อู้อะไรอะอะไรอะอะไรอะมันคืออะไร chestplate อ่าไว้ใส่กับเสื้อ งอเอาเรื่องเอาเรื่องนะ โอเคเราก็ได้ธนูสุดโหดมาแล้ว นะครับ โอเคเอ้ยมีดาบนี้ด้วยอะแจ่มเลยอะเฮ้ย มาเปิดท้ายเกมอย่างงี้มันไม่มีของดีๆอย่างงี้มันก็โอเคนะเว้ยเออนะครับอ่ะโอเคเปิด ลัคกี้ บ็อกหมดแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอจัดของแล้วก็เตรียมสู้เลยแล้วกันเนาะ โอเคอันนี้ อ่าเป็น pickaxe ใช่ไหมโอเคผมเอาอันที่โหดสุดแล้วก็ลองลงมาแล้วกันเนาะ โอเคอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้โอเค นะครับอันนี้ทิ้งแม่งไปเลยนะครับผมโอเค speed กินมาเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอทำการเสกไอ้พวกสไปเดอร์อ่าพวกอ่าแมงมุมสักครู่นะครับผมโอเคครับผมก็ใครเห็นผมสู้กับสไปเดอร์แมนข้างหลังผมแล้วนะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และกด subscribe แล้วก็ไปดูกันเลยผมโอเคผมก็กำลังจะเข้าไปแล้วนะครับสาม เดี๋ยวเราต้องขุดแบบดีๆนะ soft ๆนะเฮ้ยนะ โอเค ไม่ต้องอ่ะบองข้าวหลามมาเลยมาเฮ้ยจะปุ๊บนี่ไงอ้าวเฮ้ยบองข้าวหลามทำอะไรไม่ได้เลยเว้ย เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย what บองข้าวหลามทำอะไรไม่ได้เลย โอเคไม่เป็นไรเราทุบอย่างนี้แหละมา อือหือ มาฮึดนี่ไงอ้าวมันไม่ตีผมเว้ย หรือว่าต้องปรับเป็นตอนคืนเออนั่นไงโดนจนได้นะครับ นั่นแหละมาละมาเลยมามาเออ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 เหมือนเขาจะเออเอออ่านั่นไงมันเริ่มมาสู้ผมละ อ่ะเออโอ้โหโอ้โห มาสิมามามาโอ้โหตายยากจังวะเฮ้ย อย่านะมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เริ่มตีผมแล้วแต่บางตัวมันก็ไม่ตีเว้ยงั้นตีแม่งให้หมดนี่แหละมาเออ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 อือหืออือหืออือหือ อือหืออือเอาสิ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 ฆ่าแม่งให้หมดแมปนี่แหละมามามา มาสิมาสิมาสิมารู้กันว่าใครจะชนะนะเออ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 บ้องข้าวหลามบ้องข้าวหลามหายเกลี้ยงหายเกลี้ยงสิ นี่ไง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 เอาสิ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 มาสิมาสิโอ้โหโอ้โหโอ้โหอือหืออือหือ โอ้โหมันเยอะจังวะเฮ้ย อือหืออือหือธนูธนูธนูนี่ธนูนี่ธนูนี่ เอาไปกิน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 เดี๋ยวผมเพื่อที่ จะแบบว่า จะดูเท่าเทียมนะผมก็จะถอดนี่นี่มา มาสิ มาเลย มาเออนี่อ่ะโดนละโดนละโดนละมา มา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  มาที่ผมอ่อนให้นี่ไม่ใช่อะไรนะผมมันจะได้ดูสนุกนะ มาเซ่ โอ้โหไอพวกงั่งพวกงั่งทั้งหลายเออเอออือหืออือหืออือหือ อือหืออือหือไอพวกงั่งทั้งหลายนี่เนี่ย งงงงอะไรล่ะมาเซ่ มาเลยมาเลยอือหือเขาค้างอะไรกันวะนั่นน่ะหืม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  มาเซ่อืออืออือ โหยทำไมเหลือเยอะจังวะ ไม่ไหวแล้วนะเฮ้ย โอ้โหดีแล้วดีแล้วเรายังไม่โดน damage อะไรมากตอนนี้ มาเซ่ มาเซ่โอ้โหบ้องข้าวหลามบ้องข้าวหลามเฮ้ยเราลืมนี่ไปได้ไงเนี่ยบ้าจริง เราลืมสิ่งของชิ้นนี้ไปได้เลยอะ อ้าวอยู่ไหนวะอยู่นี่โอเคนี่ไงบ๊ายบายวู้ตูมตามตามตูม เละเป็นขี้เลยครับ นี่ไง นี่ไงนี่ไงโอ้โหโอ้โหเล่นเองเจ็บเองครับ นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงเอาไปกิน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  เอาไปกินอยู่ใกล้ๆแล้วไงล่ะ เอาไปกินกินเห็นไหมครับพี่เต้ผมทำได้นะทุกคนนะ นี่ไง จะหนีข้าโอ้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  อือ นี่นี่หมดแล้วหมดแม็กแล้ว เปิดประตูให้ข้าไม่เปิดใช่ไหม ข้าไปเองก็ได้นี่มาแล้ว มาเลย อะจึ๊ก อะจึ๊กอะจึ๊ก นี่ขุดอย่างนี้ก็ได้ เราสดพอนะนายจ๋า อืม มามามา มาเลยมาสิ นี่ไง นี่ไงนี่ไงทำไมล่ะ ทำไมล่ะเหลือไอ้ตัวบนเหลือตัวเดียวใช่ไหมเอาอีกเหลืออีกเหลืออีก อือหือเก็บไก่สบายสบายนะครับ นะบอกเลยว่าชิลมากอะนะ แหม สบายสบายวันนี้ นะอยู่ได้ทั้งวันบอกเลยเลือดแค่นี้ก็เฟียวได้นี่อุตส่าห์แบบ ไม่ไม่อะไรเลยเนี่ยเอออะโถคือแบบคนมันอ่อนให้อ่ะอืม เดี๋ยวก็จะปิดเกมแล้วก็น่าจะรู้ว่าใครจะชนะใครจะแพ้นะเออไอ้นี่ก็ไม่น่าขุดแม่งมาเลยอ่ะ โอเค นี่ไงเดี๋ยวข้าจะจบกับนายด้วยอันนี้แล้วกันข้าสงสารเจ้านี่ไง นี่ไง นี่ไงแล้วก็ปิดฉากด้วยอ้าวหายไปละ มันกลัวหรืออะไรวะ อ่ะ ถือว่าชนะเยี่ยม จี จี bro โอเค แม่โอเค โอเคขึ้นไปหาพวก วี ไอ พี ทั้งหลายดีกว่านะครับอือหือ โอเคสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีของมาแบ่งนะครับโอเคขอบคุณที่มาดูผมแข่งนะครับเอาไปเลยนะครับ นะโดยเฉพาะพวกพี่เลยนะครับอืมโอเคนะครับก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะผมใครชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามกันด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะได้มาเมนแลกกันได้นะครับผมแล้วก็ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับโอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะพูดวนทำไมวะโอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมเยี่ย